เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะ เป็นการเปิดปีที่ยอดเยี่ยมไปเลย อย่างที่เห็นตรงหน้านะครับ บูเด็กกับโกคูซูเปอร์ไซยา3ก็ได้ EZA แล้วตามแผนตามเซตไว้เลย เพราะว่ากลับมาเป็นข้างตู้แล้วก็มันก็บอกใบ้ทางจดหมายในตัวเกมให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทางวันเนี้ย Dokkanbattle เซิร์ฟเวอร์ GB นี่ก็ปล่อยมาทั้งข่าวสารของตัว EZA เลยปล่อยความสามารถมาเลย ไม่ต้องรอแปลแล้วต่อจากนี้อันนี้ดีมากขอบคุณ แล้วก็จะมี trailer PV ตัวอย่างคร่าวๆเป็นน้ำจิ้มเล็กๆเลยครับก่อนที่ว่า 10 ปีจะมานะครับ บอกไว้เลยว่าฉลองปีมาตอนไหนนะครับ มาสิ้นเดือนมกราคมทุกครั้งนะหลังจากนี้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ มันฉลองพร้อมกันแล้วนะครับ ก็นั่นแหละคำตอบนะครับ ฉลองปีมาสิ้นเดือนประมาณ 29อะไรเงี้ยเริ่มเดือนกุมภาก็จะเป็นอยู่ในช่วงฉลองปีพอดีดังนั้นอีกแค่ประมาณ 20 กว่าวันเนี่ยมันก็จะเข้ามาแล้วกับการฉลองปี โดยที่เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของเกมที่เขาได้ปล่อยออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามีความสำคัญในเรื่องของธีมใน 10 ปีด้วยว่าจะเป็นธีมอะไรนะฮะความยาวมัน 2 นาที แล้วเดี๋ยวไอความสามารถ EZA ของบูเด็กกับโกคู2เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่าทีหลังละกันนะครับช่วงท้ายคลิปใครอยากดูความสามารถก็ไปกอดูด้านหลังได้เลย แต่ว่ามา จะมาดู trailer แล้วก็พูดถึงตัวของ trailer กันก่อน เพราะว่ามันมีความสำคัญในเรื่องของช่วงท้ายนะเขาว่าเขาปล่อยตัวละครที่มันแบบจะเป็น login bonus ของตัว 10 ปีให้เราได้เห็นกัน อันนี้สำคัญอยู่เหมือนกัน ไปเราไปดูกันฮะ2 นาทีกว่า นี่ มกราคม 2025 ถึงเวลาของการฉลองครบรอบ 10 ปีแล้ว อีกแค่ไม่กี่วันครับ เวลาผ่านไปเร็วมากเนี่ย เกมจะเปิดครบ 10 ปีกันแล้ว ก็จะเป็นตัว trailer ที่แบบย้อนรำลึกไปถึงช่วง 3 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ฉลอง 7 ปี ตัวละครไม่ใช่เป็นตัวละครที่แบบว่าก่อนครบรอบ 7 ปีนะฮะ ฟรีเซอร์โกคูเบอร์วายอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยผมว่าได้ EZA แน่ ทั้งตัวฉลอง 7 ปีแล้วก็โกคูกับฟรีเซอร์เนี่ย น่าจะได้ EZA ตอน 10 ปีหรือเปล่าฮะ มีโอกาสสูงมากๆ แล้วก็นี้ 8 ปีนะ ก่อนเริ่ม 8 ปีก็จะมีโกฮังเซลโกลเด้นวีคเบอร์วายก็เป็นภาคคูลเลอร์เนาะ ช่วงนั้น คูลเลอร์กับโกคูนี่เดือดมากเบอร์วายตอนนั้นนะ แล้วก็เป็นตัวละครฉลอง 8 ปีนะครับ เป็นธีมของเกงกิดราม่าก็คือบอลเกงกิ ประมาณนี้ ส่วนต่อมาเป็นธีม 9 ปี ธีม 9 ปีนะฮะนี่ รู้สึกเหมือนผ่านไปไม่นานเองอะ ไอตัว 9 ปีจะมีอายุครบ 1 ปีแล้วนะ ดูดิเวอร์ไวเบโต้เนี่ย No Limit เราก็จะครบอายุใกล้ 1 ปีแล้วด้วย มันเร็วมากเลยนะเว้ย มันเร็วกว่าที่คิดมากอะ ตัวละครพวกนี้จะครบ 1 ปีแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นอิงตามเซิร์ฟเวอร์ Japan อะแต่ว่า GB มันจะไวหน่อยไง แป๊บๆก็จะครบแล้ว นี่เป็นธีมภาค Movie Hero Super Hero ก็ว่าไปธีม 9 ปี และสุดท้ายนะฮะก็มาถึงจนได้กับปี 2024 ที่ผ่านมานี่พวกนี้เซลมงเซลแม็กจีเลนเวอร์ไวบูลลี่ เพิ่งผ่านมาไม่นานเองอุ้ย ตรงโกฮังเวอร์ไวมีแบบดราก้อนบอลด้วยนะ mechanic ตัวเดียวในเกมตอนนี้นะฮะเห็นไหม เนี่ยเกมเขาก็แบบว่า มีการใส่ลูกแก้วดราก้อนบอลมาด้วย ตัวพวกนี้เพิ่งผ่านมาช่วงปี 2024 เองนะ ล่าสุดก็เป็นโกเทงกับไดมะโกคูนะฮะ จนถึงปี 2025 ที่กำลังจะ มันมาแล้วแหละ <laughs> มันถึงแล้วแหละวันที่ 1 นี่เห็นไหมว่าจะเป็นโกคูปล่อยพลังคลื่นเต่านะครับ ก็คือตัวการ์ดเนี่ยเป็นตัว login bonus แน่นอนดูจากภาพ art คือใช่แน่ๆเห็นปะ art โคตรสวยเลย art clean มากลายเส้นเท่มากนะครับก็เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะมีการออกโลโก้มาให้เราเห็นด้วย แล้วก็สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายกับตอนครบรอบ7ปีที่ว่าไอ้ mission countdown อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยครับเหรียญ10ปีเนี่ยเราเอาไว้ใช้แลกเพชรได้ตอนฉลอง10ปีเข้ามาแล้วนะครับเอาไปแลกเป็น Dragon Stone ได้ เหมือนตอน7ปีแหละคล้ายๆกันแต่ไม่รู้ว่า10ปีจะแจกเท่าไหร่ไงเพราะว่ามันเป็น10ปีนะเว้ยมันควรจะแจกกับเล่นใหญ่อะตัวละครจาก login bonus เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตัวละครที่บ่งบอกถึงธีมนั้นๆนะฮะ อย่างตอน8ปีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของโกคูที่ใช้บอลเกงกิไง แล้วมันแบบ ธีม8ปีมันก็คือธีมบอลเกงกิอ่ะ มันก็เลยอาจจะสื่อถึงธีมของกิจกรรมนั้นได้อันนี้เป็นตัว login bonus ของฉลอง8ปีนะ จะเป็นโกคูใช้ท่าบอลเกงกิอันนี้นะครับนี่ ซึ่งพอมาดูใน art ตรงเนี้ยมันก็เป็นโกคูเหมือนกันคือใช่ว่าตัวละคร login bonus เป็นใครอ่ะตัวฉลองจะเป็นคนนั้นนะคือบางปีมันใช่แหละแต่ว่า เนี่ยคุณดูดิโกคูปล่อยคลื่นเต่าอ่ะที่แน่ก็คือผมว่าเลยผมเอาเลยมันคือธีมพลังคลื่นเต่าเว้ย มันคือธีมแบบคาเมฮาเมฮานะครับสำหรับการฉลองครบรอบ10ปีผมคิดว่าอย่างนั้น แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะโอ้โหตัวละครมันจะมีความเป็นไปได้เยอะมากแล้ว ตัวละครมันควรจะขายได้อ่ะเพราะว่าตัวปล่อยคลื่นเต่ามันก็มีความเป็นไปได้เยอะอย่างน้อยพวกโกคูเนี่ยทำมามันก็คนเขาก็ชอบกันแหละมันก็ขายได้อยู่แล้วนะฮะแล้วอีกอย่างคือตัวปล่อยคลื่นเต่าอ่ะ มันมีแทบทุกตัวที่แบบว่ามีประสิทธิภาพพออ่ะในการเป็นตัวละครฉลองถ้าเขาจะทำนะเพราะอย่างน้อยพวกตัวฟิวชั่นโกจิต้าเบโต้เนี่ยมันก็ปล่อยคลื่นเต่าได้หมดอ่ะคุณ get ป่ะ แล้วงั้น น่าสนใจมากผมคิดว่ามันคือธีมพลังคลื่นเต่าสำหรับกิจกรรมครบรอบ10ปีดูจาก art ก็ได้นะฮะถ้าเราอิงตามปีก่อนๆอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัว login bonus ตอน7ปีนะเป็นโกคูกับเบจิต้านะครับอย่างที่เห็นว่าตอนฉลอง7ปีก็จะเป็น Lr โกคูเบต้ามาเหมือนกันภาคซูเปอร์ภาค GT อะไรอย่างนี้ดังนั้นเนี่ย10ปีเป็น art โกคูปล่อยคลื่นเต่าก็ธีมพลังคลื่นเต่าแหละแล้วให้เราดูไปที่ชุดของโกคูไปอีกเนี่ยคือผมไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวไหมนะแต่ว่า ก็อาจจะเกี่ยวเหมือนกันเพราะชุดโกคูอ่ะ ใน art ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ชุดจากภาคซูเปอร์เว้ยเพราะถ้าเป็นชุดจากภาคซูเปอร์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันเนี้ยเป็นโกคูจากภาคซูเปอร์ตอนตัวฉลอง login ของ7ปี อันเนี้ยเป็นชุดภาคซูเปอร์ไงพอมันเป็นแบบชุดที่มาจากภาค Z อ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีสัญลักษณ์ตรงหน้าอกตรงนี้นะฮะเห็นปะ คือต่อให้โกคูใช้แขนบังแต่เราก็ดูออกได้ว่ามันเป็นโกคูที่มาจากภาค Z ไงก็เลยคิดว่าตัวฉลอง10ปีเนี่ยอาจจะเป็น ตัวที่มาที่ไม่ได้มาจากภาคซูเปอร์เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็คือทำให้เราเล็งได้อีกว่ามันจะเป็นธีมพลังคลื่นเต่าที่ไม่ใช่ภาคซูเปอร์ไปอีกอะไรแบบเนี้ย ก็เลยน่าคิดมากๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เกมมันกำลังแบบ buff เอาใจทีมบูซาก้ามากๆเลย ไม่รู้ว่า10ปีเนี่ยมันจะจัดหนักกับบูซาก้าไปเลยไหม เพราะอย่าลืมว่าเกมเปิดมาจะ10ปีอีกแค่เนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยเกมจะครบ10ปีแล้วอะครับ บูเด็กยังไม่มีเป็นร่าง Lr เลย คือแบบจะทำบูเด็ก Lr ตอน10ปีเลยปะล่ะเพราะว่าบูเด็กมันก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าได้เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้อะนะฮะ นะคือผมอยากให้เป็นธีมแบบ อะไรก็ได้คือเอามาทุกซาก้าของภาค Z อะไรก็ได้นะ แต่ว่าต้องเป็นตัวที่แบบว่าปล่อยคลื่นเต่าได้อย่างเงี้ยก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าคือมาเป็นธีมคลื่นเต่าเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดูใช่หมดแหละเพราะว่าคำว่าพลังคลื่นเต่าเนี่ยมันกว้างมากนะครับ มันกว้างแบบกว้างจริงๆเพราะว่าดราก้อนบอลเรานึกถึงอะไรแล้วก็นึกถึงพลังคลื่นเต่าอะแหละแต่มันจะ make sense มากเพราะว่า ทุกตัวละครที่มันจะมีสิทธิ์ EZA ตอน10ปีมันก็ปล่อยคลื่นเต่าได้หมดเหมือนกันนะ คืออย่างน้อยผมคิดว่าไอ้พวกตัว7ปีอย่างโกคูไคโอเคนที่มาใน part 2อะครับ ที่เป็นโกคูไคโอเคน Lr ตอนครบรอบ7ปีอะ คือ art แม่งใช่เลยอะมันเหมาะกับการได้ EZA กับธีมคลื่นเต่ามากๆของตัวฉลอง10ปีนะเนี่ย เห็นปะ ถ้ามันจะได้ EZA ตอน10ปีอ่ะแม่งก็เจ๋งไปเลยฮะแบบ ได้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฮวงจุ้ยมันใช่แล้วอ่ะจังหวะเนี้ยต้องมาแล้วปะแล้วก็บวกกับตัว7ปี part 1ไปอีกอ่ะ น่าสนใจมากนะครับ ผมยังบอกไม่ได้ว่าผมคิดว่าตัว10ปีฉลองมาเนี่ย จะเป็น part ไหนก็แล้วแต่ part 1 part 2มันจะมาเป็นใคร แต่ผมคงอาตีกว้างๆไปก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่อยากพูดเลยมากเดี๋ยวรอให้มันมีข้อมูลมามากกว่านี้ก่อนผมตีกว้างๆเลยว่า มันต้องเป็นอะไรที่มาจากภาคแบบภาค Z อ่ะ มาจากภาค Z จะเป็น What If หรือว่าเป็นตามเนื้อเรื่องก็แล้วแต่แต่ต้องเป็นตัวละครจากภาค Z ที่มันแบบมีความปล่อยคลื่นเต่าได้อ่ะแล้วมันก็ต้อง น่าตื่นเต้นพอในการเอามาเป็นตัวขายผมมองว่า เบจิโต้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่ว่าผมชอบเบจิโต้หรือว่าอะไรผมชอบอะใช่แต่ผมแบบถ้าเบจิโต้จะมามันก็เจ๋งอะนะ คือกำลังคิดในหัวเล่นๆว่าทำเป็นเบจิโต้ซูเปอร์ไซย่าแบบ what if มาเลย ก็ดีเหมือนกันนะฮะเพราะพอพูดถึงแล้วเนี่ยคือเรามาลองดูคำว่าซูเปอร์เบจิโต้กัน คำว่าซูเปอร์เบจิโต้เนี่ยมันคือซูเปอร์เบจิโต้คือเบจิโต้ซูเปอร์ไซย่าแบบเดียวๆอ่ะเอาเข้าจริงนะ ซูเปอร์เบจิโต้แบบเดียวๆอ่ะมันมีแค่2ตัวนี้ในเกมเว้ยคุณ get ปะ ผมกำลังจะบอกว่าถ้ามันทำเป็นซูเปอร์เบจิโต้มาเป็นตัวละครใหม่เลยอ่ะ เป็น Lr มาเลยอ่ะ มันน่าสนใจมากยิ่งเกมช่วงเนี้ยมันชอบเล่นกับเรื่องแบบ what if ไงไม่รู้จะขายอะไรแล้วอ่ะขายซ้ำๆก็เบื่อก็เลยแบบอ่ะต่อให้ตัวมันซ้ำก็ขายท่าใหม่ขายฉากทำออกมาเองเลยละกันพอตั้งแต่ตอน9ปีมันก็ทำใหม่หมดอยู่แล้วอ่ะอาจจะแบบไม่ได้เวอร์มากแต่มันก็แบบ ทำให้เราแบบตื่นเต้นได้อย่างท่าของโกจิต้า9ปีอย่างเงี้ยครับก็ทำออกมาใหม่การที่แบบ9ปีโกฮังบีสมีพิโกโลเป็นท่าไม้ตายภาษาเนี่ยเกมมันก็ทำออกมาใหม่เหมือนกันถ้าเขาทำเป็นซูเปอร์เบโต้แบบมาใหม่เลยก็น่าสนใจมากๆนะฮะ คือเบโต้ซูเปอร์ไซย่าเก่งๆอ่ะมันมีแต่มันมีแค่ตัวแบบต้องแปลงร่างก่อนต้องฟิวชั่นก่อนเท่านั้นเลย เบโต้เดี่ยวๆมาเลยอ่ะมีแค่นี้ครับตัวเก่าสีฟ้ากับเดอะมีมของเราสีเหลือง งั้นคุณพอจะนึกออกไหมว่าทำไมผมถึงอยากให้เบโต้มาในตอน10ปี อะไรแบบนี้แต่เอาจริงถ้าเราพูดถึงในแง่ของปล่อยขึ้นเต่าได้แล้วอยู่ในธีมภาค Z อ่ะมันก็เยอะเหมือนกันเพราะว่านอกจากเบโต้เนี่ย โกจิต้ามันก็ได้นะฮะแต่ว่าเบโต้มันหมายถึงว่าร่างเนี่ยมันยังแบบไม่ได้มีตัวเก่งๆเยอะไงแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเป็นแบบโกคูไปเลยตัวเอกไปเลยโกคูโกฮังอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าโกฮังเก่งๆอ่ะโกฮังแบบตอนสู้กับเซลก็ได้ปล่อยขึ้นเต่าพ่อลูกเนาะมันก็มีแค่ตัว Lr สีฟ้าอย่างเดียวที่แบบว่าของแท้ของแท้อย่างเดียวแค่ ตัวนั้นตัวเดียวเลยโกฮังซูเปอร์ไซยะ2ขึ้นเต่าพ่อลูกนะครับ เนี่ย มันมีแค่นี้เว้ยถ้าทำเป็นตัวละครฉลองปีไปอีกมัน ก็โอเคเหมือนกันที่จะทำนะผมว่านะ หรือจะเป็นโกคูไปเลยก็ได้มันเป็นไปได้หลายอย่างอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้าธีมเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะเป็นภาค Z ที่ปล่อยขึ้นเต่าอ่ะมันกว้างมากเลยเว้ยมันกว้างแบบกว้างมากมันไม่ได้เหมือนแบบว่าการที่แบบ ธีมโกคูเบต้าอย่างเงี้ยมันยังดูแบบไม่ได้กว้างเท่านี้ไงโกคูเบต้าเลยยังพอคิดได้ว่าจะเป็นโกคูเบต้าที่มาจากภาคอะไรแต่ว่าอันเนี้ยมัน คือภาค Z มันกว้างอ่ะมันก็เลยเป็นไปได้หลายอย่างมากจะมาเป็นโกคูนาเมกตอนสู้กับฟรีเซอร์ก็ได้นะโกคูซูเปอร์ไซย่าอย่างนี้ ก็จะทำให้โกคูเวอร์ไวกับฟรีเซอร์เวอร์ไวเนี่ยมีภาษีในการได้ EZA แบบ เหมาะเจาะกว่าเดิมไปอีกอะไรอย่างนั้นคงไม่พ้นพวกนี้แหละคงไม่พ้นพวกโกคูฟรีเซอร์ โกคูบูโกคูกับโกฮังกับเซลอะไรอย่างเงี้ยคงประมาณเนี้ยผมคิดว่านะคงใกล้ๆนี้แหละแต่แบบว่าอาจจะมีการใส่พวกเรื่อง what if ท่าอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างให้มันดูไม่เบื่อไม่จำเจเหมือนตอนโกเยต้า9ปีอะไรเงี้ยนะครับผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ นะผมให้แถวๆนี้แหละโกคูสู้กับฟิเซอร์โกฮังสู้กับเซลหรือจะไปฉีกๆก็คือเบจิโต้กับบูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมว่า Lr บรายกายที่เราอยากได้กันยังไม่มีเลย <laughs> ที่เราแบบว่าเดาไว้ตอนนั้นน่ะตอนเวอร์ไวโกฮังกับเซลอ่ะ part 2 Lr โกคูซูเปอร์ไซย่าบายกายบายกายแม่งมาเป็น Lr หุ่นยนต์ไอ้เหี้ย16 17 18มาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ ก็เลยแบบว่าเอ้ยมันก็น่าสนใจนะผมเชียร์ให้เบโต้มาเป็นตัว LR Super เบโต้เลยผมเชียร์แค่นี้ ที่เหลือขอ no comment รอดูก่อนแล้วกันนะครับใครมีความเห็นยังไงกับไอ้ครบรอบ10 ปีว่าแบบจะมาเป็นตัวฉลองแนวไหนก็ บอกกันได้นะมาแชร์ความเห็นกันได้นะครับทีนี้อ่ะเดี๋ยวเราตัดเรื่องนี้ไปเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่าให้หลังตอนที่มันมีข่าวใหม่ออกมานะมาเรามาพูดถึงเรื่องของ EZA พระเอกกับ จอมมารของเรากันดีกว่านะครับกับ EZA โกคู2แล้วก็บูเด็กแดงนะฮะเริ่มจากบูเด็กก่อนแล้วกันเนาะบูเด็กเนี่ย ก็มาดูกันนะครับ passive มีอะไรกันบ้างนะฮะ passive จะมีการตั้งต้นคิบวก3 ATK Defense เนี่ย 250% นะครับแล้วก็มี ATK Defense บวก 40% สูงสุดถึง 160% ต่อการโจมตีที่ทำได้ นะบวกทั้ง2อย่างมีการตีเบิ้ลธรรมดาลุ้น High Chance ติดท่าไม่ตาย มีโอกาสคิติดตัวที่ High Chance ลด damage 20% ติดตัว มีความถึกขึ้นมาหน่อย มีการบวก ATK Defense อีก 40% สูงถึง 120 แล้วก็ลด damage อีก 10% สูงถึง 30% เลยทีเดียวต่อจำนวนตัวละครของมาจินพาวเวอร์หรือว่ามาจินบูซาก้าที่อยู่ในทีมก็เก่งตามเพื่อนร่วมทีมจัดทีมมาจินพาวเวอร์เนี่ย ตัวหลักทีมแน่นอนไม่ต้องสืบตัวหลักทีมยิ่งตีเยอะยิ่งแรงยิ่งถึกเนี่ยโอ้โหตัวหลักทีมไปแล้ว นะเอามาแทนตัวสีแดงเก่งๆก็ไม่ค่อยมีนะตอนนี้ทีมมาจินพาวเวอร์ก็ใส่บูเด็กไปคือจบเลยฮะ แล้วก็มีอะไรอีก defense บวก 100% แล้วก็ลด damage อีก 20% ก่อนที่ว่าตัวละครนี้จะ รับการโจมตีครบ 6 ครั้งในการต่อสู้ หมายความว่าช่วงแรกๆเนี่ยก่อนโดนเตะครบ 6 รอบเนี่ยลด damage แม่งประมาณ 70% เลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเก็บ passive เต็มอะครับ passive แบบมาจินพาวเวอร์อ่ะเพราะว่าตั้งต้นมันมี 20 ไง ลด damage ตั้งต้นติดตัวเนี่ย 20 แล้วก็อีก 30 ตามเพื่อนร่วมทีมแล้วก็อีก 20% ก่อนโดนโจมตีให้ก่อนที่ว่าตัวเนี้ยโดนเตะครบ 6 ครั้งก็คือช่วงแรกๆเล่นช่อง 1 ได้เลยเว้ยเพราะว่าลด damage มัน 70% แต่ว่าหลังจากโดนเตะ 6 ครั้งเนี่ยลด damage ตัวนี้ก็จะหายไปประมาณนั้น ซึ่งก็เป็นลด damage ก่อนโจมตีเอาง่ายๆคือลด damage มันมีให้เยอะมากนะตั้งต้นคือ 50% แล้วอะ แล้ว defense เนี่ยน่าจะปาไปแบบ ถึงล้านแน่ๆ <laughs> เก่งอะแค่นี้ก็เก่งแล้วดูก็รู้เก่งฮะ ต่อมาจะมีการฮิวเลือด 20% ตอนจบ turn เมื่อได้รับการโจมตีแล้วก็มีการอย่างที่รู้กันเนาะกระรอกบินที่เราเจอกันในด่านมันอย่างดี Red Zone เป็นการ ลบล้างการโจมตี Unarmed Super Attack ของศัตรูเลย แบบการันตีให้เลย 100% ใน 3 turn แรกที่เริ่ม turn แล้วก็หลังจากเข้า turn 4 เนี่ยการลบล้าง Unarmed Super Attack เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Great Chance แทนก็คือเป็นโอกาสในการลบล้างและโอกาส 70% ประมาณนั้น ดังนั้นหมายถึงว่า 3 turn แรกเนี่ยถ้าโดน Unarmed เข้ามาคือ 100% กันได้แน่นอน จะเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ เจอด่าน Unarmed นี่บูเด็กนี่กิน กินเรียบเลย แล้วก็ถ้าไม้ตายนี่หลัง EZA ทำอะไรได้ฮะ หลัง EZA เพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn แล้วก็มีโอกาส High Chance ในการ stun ตีเบิ้ลได้ แค่มันเบิ้ลหนึ่งครั้งนี่ damage ก็ดีดแล้วมั้งเนี่ย ติดไม้ตายทีแม่ง น่าอ่ะกูให้เลยแม่งยิง 20 ล้านได้แบบชิวๆแน่ๆ 20 ล้านติดเบิ้ล 25 ล้านอะไรเงี้ยผมว่าใช่ ตัวมันคงประมาณนั้นแหละครับ หลัง EZA เดี๋ยวเราดูกันตอนเล่นจริงแล้วกันนะ รอดูกันตอนทำคลิปรีวิวฮะ ต่อมาไปดูตัวของพระเอกของเรานะครับ ผมจะไปไวหน่อยเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมต้องไปทำคลิปแยกทีนึงไง ก็เลยอ่ะไปไวๆแล้วกันนะฮะ พระเอกของเรานะครับ แปลเยอะหน่อยเพราะว่ามี 2 ร่าง ร่างต้นเนี่ย ตั้งต้นคีย์บวก2 ATK Defense 200%แล้วก็มี ATK Defense อีก 200%ให้หลังโจมตีท่าไม้ตาย บวกหลังยิง 200%นี่ไม่ตลกเท่าไหร่นะ มีโอกาส High Chance ในการติดเบิ้ลท่าไม้ตายนะ ตีเบิ้ลธรรมดาลุ้น High Chance ติดท่าไม้ตาย แล้วก็โอกาส Great Chance ติดคีติดตัว 70%ลุ้นคีได้ติดตัวง่ายๆ คีบวก2 Defense 200%แล้วก็ติดการ์ด มีการ์ดด้วย โอ้ ไม่ธรรมดาฮะ มีการ์ดให้เมื่อมีเลือดที่ 77%หรือว่ามากกว่านั้น มีการ์ดให้ตอนเลือดเยอะ ถ้าไม้ตายนี่คือเพิ่ม ATK Defense 50% 1 turn แล้วก็โอกาส High Chance Stun เหมือนบูเด็กนะฮะ ทีนี้แปลงร่างเนี่ย แปลงร่างก็คือมีคีย์บวก 3 ตั้งต้น ATK Defense 300 บวกหลังยิง 200 เหมือนร่างต้นเหมือนกัน แล้วก็มีการตีเบิ้ลธรรมดา 2 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยลุ้นโอกาสที่ High Chance ในการติดเป็นท่าไม้ตาย อันนี้อัปเกรดนะ เพราะว่าของเดิมเนี่ย มันเป็น Medium Chance มั้งถ้าจำไม่ผิด ของเดิมเป็น Medium Chance เออ ของเดิมเป็น Medium Chance คือของเดิมหลังยิงแม่งบวกแค่ 50%เองนะ อันนี้แม่งบวกมาให้เลย 200%หลังโจมตีท่าไม้ตาย แล้วก็อัปเกรดจาก Medium เป็น High Chance ด้วย มีการติดการ์ดมาให้แน่ๆ ทุย <laughs> มีการติดการ์ดมาให้แน่นอนในเวลา1 turn แรกที่เข้า turn มาของตัวนี้นะครับ การ์ดให้ 100% 1 turn แรก มีคีบวก3 ATK 100 แล้วก็ Defense บวก 200%เมื่อทำการโจมตี ก็เป็นอีกหนึ่งก้อนหลังยิงแยกไปอีก โอ้โห Defense 200% เลยเหรอ อันนี้ก็ 200 นะ อันนี้ยัง 200 อีกเหรอ หลังยิงไอ้นี่แม่งถึกมากเลยนะเนี่ย นะครับ มีโอกาส Great Chance ในการตี critical เป็นเวลา 6 turn แรกที่ว่าตัวละครตัวนี้แปลงร่างเข้ามา แล้วก็ได้รับ ATK อีก 50% เมื่อทำการโจมตี แล้วก็โอกาส High Chance ในการตีคิตั้งแต่เข้า turn ที่ 7 ก็คือ late game ก็จะบวก ATK หลังโจมตีน้อยลง แล้วก็ cri rate น้อยลงนะครับ แต่ว่าไอช่วงแรกเนี่ยแม่งเดือดมากนะ ATK 100 แล้วก็ cri rate Great Chance อันนี้ก็ตกลงมาเหลือ ATK 50 แล้วก็ cri rate High Chance แทน ก็ยังคงดีอยู่แหละ แล้วก็ต่อมาเนี่ยมีโอกาสในการหลบติดตัวบวก 5% สูงสุดถึง 25% แล้วก็ลด damage 5% สูงสุดถึง 25% เช่นกัน ต่อการโจมตีท่าไม้ตายที่ทำได้ ยิ่งโจมตีไม้ตายเยอะยิ่งเพิ่มความเก่งตรงด้านนี้เข้าไป 2 อย่าง หลบแล้วก็ลด damage แล้วก็ สุดท้ายเนี่ย มีโอกาสในการหลบเพิ่มขึ้นอีก 5% แล้วก็ลด damage อีก 5% สูงสุดถึง 25% ต่อ turn ที่ผ่าน 50% 2 อย่างนี่เวอร์มากนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่า คือตัวแม่ง ต่อให้ late game อ่ะ passive ตรงเนี้ยจะ drop ลงไปอ่ะ แต่ก็มีลด damage กับโอกาสในการหลบมาทดแทนให้จากการยิ่งวน turn เยอะยิ่งเพิ่มตรงนี้ไง ความสามารถก้อนสุดท้าย เก่งมากๆนะฮะ อันนี้บอกเลยว่า ไม่ธรรมดา เพราะของเดิมมันก็ทำหลัก 10 ล้านแล้วเบิ้ลกันมันกระจุยกระจายอยู่แล้ว ตีคีก็โคตรง่ายเลย หลัง EZA เนี่ยต้องอย่าลืมว่าตัว TUR นอกจาก passive ที่แบบเลข damage เปอร์เซ็นต์มันจะก้าวกระโดดอะ เลข stat ของการ์ดอะมันจะอัปเกรดขึ้นด้วยนะ ผมว่าไอตัวเนี้ย น่าจะเป็น the best TUR ได้เลยอะก่อน 10 ปีกูว่าใช่แน่ๆเลย แล้ว 10 ปีมันไม่ใช่ตัวละครตัว TUR มันเป็นตัวละครฉลอง Lr ผมคิดว่าไอ้เนี่ยคือตัวละคร TUR ที่โคตรเก่งไปเลยแหละ ในตอนช่วงปีนี้ต้นปีของเกมตอนนี้เลย ตอนถ้ามันได้เข้ามาในเกมผมว่าแม่งคือติด top 1 top 2อ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าดูทรงแม่งเอาเรื่องมาก late game ก็มีลด damage มาให้ครับ แล้ว defense หลังยิงมันก็ไม่ตลกเหมือนกัน จากท่าไม้ตายนี่เพิ่ม greatly raise defense 50%แล้วก็ damage ตัวเอง 100% นะ เพิ่ม damage 100%ต่อท่าไม้ตายที่ทำ เป็นเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของเดิมเพิ่มเท่าไหร่ ของเดิมเพิ่ม greatly raise ของใหม่เพิ่ม 100% เลยเหรอ ทำในกับว่าตัวมึงเบิ้ลไม่เยอะอ่ะ มึงเบิ้ลได้กี่รอบ มึงตีได้สูงสุด 4 รอบต่อ turn เลยนะ ไม่ธรรมดานะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ ตี 4 รอบต่อ turn ATK เด้ง 100% ถ้ามันติดท่าไม้ตายหมดอ่ะ ไอหาเนี่ยแม่งจะยิง damage แบบ easy 200 ล้านหรือเปล่า Easy 200 ล้านถึงไหม ไม่เวอร์เกินไปใช่ไหมถ้าจะพูดอย่างนั้นนะฮะก็เดี๋ยวเราดูในเกมจริงแล้วกันเพราะว่า ดูจากคาดการ passive อ่านอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นภาพชัดมากเดี๋ยวรอตอนมาจริงแล้วกันผมคิดว่ามันคงทำหลัก20ล้านง่ายๆอ่ะ1ดอกแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ติดเบิ้ลติดเบิ้ลก็ damage เด้งเด้งไปอีกอะไรแบบนั้นนะครับน่าสนใจแต่ที่สำคัญก็คือร่าง3เนี่ยการ์ดหายนะมีการ์ดแค่ turn แรก turn เดียว แต่ว่าหลังจากนั้นการ์ดจะหายไปกับการร่าง2ไอ้ร่างต้นเนี่ยมีการ์ดให้หากว่ามันเลือดเต็มเลือดมากกว่า 77% ก็จะการ์ดให้ตลอด แต่แลกกับ damage อันมหาศาลเลยแหละ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปของข่าวสารวันนี้นะฮะมีทั้งข่าวดีทั้ง2ข่าวไม่มีข่าวร้ายอะไรเลยข่าวร้ายคือต้องรอเวลาแค่นั้นแหละ นะครับเพราะว่าการที่ว่าโกคูไซยะ2กับบูเด็กได้ EZA นี่เป็นอะไรที่แบบเปิดศักราชปีนี้ได้ดีมากๆเลยเปิดปี 2025 ได้เจ๋งมากๆรวมไปถึงธีมคร่าวๆของฉลอง10 ปีด้วยที่ผมคาดว่าต้องเป็นธีมแบบเป็นธีมปล่อยพลังคลื่นเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากให้ทุกคนมารวมหัวพูดคุยกันนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอใหม่ในครั้งถัดไปนะฮะ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ